วันนี้มาดูเพื่อน
หน้างานเป็นยังไงคะวันนี้
มาดูหน้างานเป็นไงบ้างอลังการแค่ไหน
หน้างานต้องบอกเลย
อ่ะให้น้องให้น้อง
ได้เลยค่ะหน้างานต้องบอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่าเป็นเวทีแบบระดับโลกเนาะ
อืม
ค่ะ
อันดับหนึ่งเนี่ยค่ะแต่
อืม
One and Only ก็อยากจะบอกว่า production อะไร เสียงภาพทุกอย่างคือออกมาดีมากๆ แล้วก็รวมถึง พี่ๆนางงามทุกคนนะคะ ก็คือทำผลงานออกมาได้ดีมากๆ ก็คืออยากจะชื่นชมนะคะ แล้วก็ ขอชื่นชมพี่อิงฟ้าแล้วกันก็แบบเมื่อกี้แอบเจอกันหลังเวทีใช่ไหมคะ ก็พี่อิงฟ้าไม่มีความกังวลไม่มีความเครียดอะไรเลย
อืม
พี่อิงฟ้าแบบรู้เลยว่าทุกอย่างที่ทำออกมาเนี่ยคือเต็มที่แล้ว แล้วก็พยายามออกมาดีที่สุดแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่อิงฟ้ามากๆค่ะ
อาม่าล่ะลูก
ค่ะ
วันนี้
เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอาตรงๆนะคะ คือวันนี้อะได้มา คือปกติเราก็ดูแต่รูปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็สวย แต่พอมาเจอหน้างานแล้วเฮ้ยมันมีนางงามหลายคนที่สวยมากแล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวเต็ง
เอ อ
คือปกติเราก็จะเห็นแค่ตัวเต็งขึ้นโพลนู่นนี่นั่นติดตามแค่นั้น
อ่า
พอมาหน้างานอุ้ยทำไมมันสวยทุกคนเลยอะแล้วแต่ละคนบางคนมีลูกเล่นเหมือนชุดอะที่แบบทำท่าอย่างเงี้ย มันก็แบบโอ้เออ
เออใช่
คือทุกคนมีลูกเล่นหมดเลย แล้วก็ชุดวันนี้ที่ชอบสุดคือบราซิลคิดได้ยังไง
บาซิ
อืม
เปิดหมวกออกมาแล้วเป็นเคปข้างหลัง
เป็นไงเป็นคลิปอ่ะ
โอ้โหหนูว่าเนี่ยแม่กับเนี่ยแม่แม่ทั้งหลายเนี่ยกลับไปคือต้องเจอแน่
แม่
ปันจัน
เลยปันจันย่าในเว็บนางงามคือตะลึงแล้วนะล่าสุด
เออ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะชื่นชมเหมือนกันมาลัยที่มาลัยพูดเลยก็คือพี่อิงฟ้าทำได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นรอบแบบ sportswear
อืม
หรือว่ารอบ
ชุดราตรี
ชุดราตรีคือทำได้ดีอ่ะปกติเราเห็นพี่เขาซ้อมหนักอยู่แล้ว
ราตรี
แต่ก็แบบเฮ้ยมันแบบมันชื่นใจ
เห็นท่าเดินเข้าไหม
เห็นท่าเดินมันดีมากแบบจึงมาก
เอ อ
ดีอยาก
ย่องหน่อยหน่อย
จะบอกว่ามงหนึ่งแบบมาแน่
ไทยแลนด์ต้องมงทองแน่นอนค่ะปีนี้นี่
ใช่
ชมพูชมพู
ชมพูชมพูเป็นไงคะหน้างานวันนี้
ก็อย่างที่ทุกคนหนูคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะว่าปีนี้มันคือมิติใหม่ของการดูนางงามเลย แล้วก็มันมีอะไรหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าเออแบบนางงามมันไม่ใช่แค่ว่าเดินอยู่บนเวทีอย่างเดียว เราอยู่ข้างล่างเราสามารถเป็นศิลปิน เป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นต่างๆได้อะค่ะที่จะให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็การที่หนูมาที่นี่ ที่อินโดครั้งเนี้ยค่ะ ก็เป็น มันเป็นครั้งแรกของการที่ได้มานั่งดูนางงามหน้าเวทีแบบสดๆแบบที่เราแบบไม่เคยได้เห็น เพราะว่า ใน
ปกติเราจะอยู่บนเวทีเนาะ
ที่ผ่านมาเราจะอยู่บนเวทีตลอด
อืม
ค่ะ อันนี้ก็คือมิติใหม่จริงๆก็นั่งมองไปว้าวไป ถ้าตอนอยู่ที่เมืองไทยเราก็จะมองแค่คนของเรา เราจะรู้สึกว่าฉันเชียร์คนนี้ยังไงก็ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาที่นี่มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น เราได้เห็นว่าเออเขาแบบมีลีลาท่าทางเขามีความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าสูสีกันกับคนของเราคนประเทศเรา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออการเชียร์มันมีสีสันมากขึ้นนะ แล้วก็ สุดท้ายก็คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ที่พูดมาเนี่ยเราเชียร์คนของเราแล้วเราก็มั่นใจว่าเขาตั้งใจมากๆ และทำได้แน่นอนค่ะ เหมือนที่น้องมาลัยได้พูดไปอะค่ะว่าอยู่หลังเวทีแอบไปเห็นมาแล้วนะคะเขาก็มีการซ้อมและไม่ได้มีการแบบกังวลใด
อืม
ๆ เลยนะคะ ก็ยิ่งเห็นยิ่งรู้สึกว่าเออเราภูมิใจนะที่แบบตัวแทนประเทศไทยทำทุกอย่างได้ดีนะคะกระแสดีมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม
เท่าที่พวกเราดูใครเป็นคู่แข่งที่คนสำคัญของพี่อิง
น่ากลัวที่สุด
คนไหนน่ากลัวที่แบบ
ฟ้า
คือมัน
สำหรับ
ที่น่ากลัวอยู่ตอนนี้
เหมือนมันเทียบกันไม่ได้ว่าแบบใครน่ากลัวใช่เพราะว่าแต่ละคนเหมือนเขาเป็นคนละแบบ
มันคนละแบบเนาะ
เราไม่สามารถว่าแบบเหมารวมว่าเอเชียเป็นอย่างนี้ ฟิลิปปินส์เป็นอย่างนี้ประเทศนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นอย่างนี้คือมันเราไม่สามารถแบบเอารวมกันมาแล้วก็เขาเรียกว่าแยกแบบหนึ่งสองสามไม่อะมันต้องดูทีละคนเลยเหมือนเดนมาร์กเหมือนที่พี่ณวัฒน์บอกเขาหน้ามาตาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้แบบ
อืม
Victoria's Secret คือแบบโอ้ทำไมสวยอย่างนั้นอะแล้วมันก็มีอีกหลายคนแบบฮอนดูรัสก็ดี ประเทศแบบเฮติก็ดีคือมันเช็กก็ดีคือแบบเอาตรงๆนะทุกประเทศดีหมดเลย
เช็คบราซิลเนาะ
จ้ะ
อืม
ทุกประเทศทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีลูกเล่นแล้วเขาอยากจะมงจริงๆขนาดปีนี้China ยังส่งมาดีเลย
อ่า
คือแบบมีกระทั่งแบบชุดราตรีที่แบบเอาตะเกียบออกมาคือแม่มัน
เออ
ก็คือลูกเล่นมันแบบ แต่ว่ายังไงไทยแลนด์ก็นำเอเชียนะ
เออ เท่าที่ดูวันนี้มีห่วงอะไรพี่อิงฟ้าไหมคะ
เท่าที่ดูวันนี้ โอ้ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงเลย
อ่า อืม
ต้องบอกไม่ห่วงไม่ห่วงแบบ100%เลย เพราะว่าเขาสู้จริงๆอ่ะเขาสู้มากๆจริงๆ พี่ณวัฒน์เองก็บอกว่าแบบก่อนที่จะมาคือซ้อมหนักมากเขาตั้งใจซ้อมมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าการ present ในแต่ละรอบ อย่างเช่นรอบชุดประจำชาตินะคะ ก็โอ้โหทำออกมาได้ดีมาก เปิดเข้าไปในทวิตนี่แบบกรี๊ดกันเป็นแถวเลยนะคะ ก็ภูมิใจจังเลยอะ
คิดว่าวันที่ 25เขาจะปล่อยแบบ
อืม
ปล่อยของอะไรอีกไหม
ของเด็ดอะไรเพิ่มเติมไหมปล่อยของอะไรเพิ่มเติมไหม
โอ้โห ต้องแน่นอน
มาว่ามีเนาะ
ต้องแน่นอนเพราะว่าทุกรอบพี่ฟ้าก็คือปล่อยตลอดเพราะว่าเวลาซ้อมเนี้ยพี่ฟ้าอาจจะไม่ได้โชว์ให้เห็นใช่ไหมคะ
มี
อืม
แต่จะไปโชว์ตอนที่แบบหน้างานจริงๆเนี้ยค่ะคือโชว์ให้
อืม
ใช่
ทุกคนไปเห็นไปเลยแบบชุดอะไรนะคะชุดประจำชาติชุด
ชุดอันนั้นอะ ใช่
หลายๆแบบที่ผ่านมา
ไม่ ล่าสุดคือชุดประจำชาติอินโดนีเซีย
ใครจะคิดนะว่าออกมาเป็นแบบนั้นอะ
จำได้ไหมชุดประจำชาติอินโดนีเซียที่พี่ฟ้าเล่นผ้าอยู่คนเดียวเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนซ้อมอะเขาไม่ได้โชว์ให้ประเทศอื่นเห็นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะก๊อปปี้เขาก็แบบว่าเก็บไว้
อ่า
เดี๋ยวไก่ตื่นเดี๋ยวไก่ตื่น
คนเดียวแล้วเขาก็มาโชว์เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพี่ฟ้ากำลังคิดอะไรอยู่
เขาเล่นเกมเป็น
ทำ
เออ
เขาเล่นเกมเป็น
การบ้านเป็นมอง
ไม่
อย่าง
ว่าเป็นคนที่ฉลาดมาก
มารู้สึกว่าพี่ฟ้าเป็นคนที่entertain เวทีได้ดีมากๆนี่คือข้อดีของพี่อิงฟ้าเลยเพราะว่าเขาเป็นทั้งนักร้อง
เออ
แล้วก็ถูกศิลปินเขาเจนเวทีคือเขาเจนเวทีนะเขาอาจจะไม่ได้เจนเวที
ศิลปิน ใช่ เป็นคนเก่งคนนึงอ่ะ
ใช่เขาอาจจะไม่ได้เจนเวทีนางงามแต่หมอลำเขาผ่านมาแล้วต้องแบบกลุ่มคนแบบเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ พัน
ทำให้แบบว่าเฮ้ย เวทีนี้เขาเอาอยู่
นี่ไงอย่างเช่นวันนี้อย่างเช่นวันนี้ชุดราตรีที่ทุกคนคาดหวังกันว่าเออต้องมาเป็นสีเขียวแน่เลยต้องเป็นแบบสีที่แบบถูกโฉลกกับเขาแน่เลย
เขาตัวเล็กนะแต่แบบ
ก็วันนี้ก็คือสีแดงไปเลยสิคะก็บอกโอ้
ก็เปลี่ยนใช่
ว้าว
ใส่สีแดงเลยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ปกติไม่เคยเห็นพี่ฟ้าแบบมี
ก็ว้าวกันไป
cape ข้างหลังมีแบบชายกระโปรงข้างหลัง่เขาก็เปลี่ยนไปเลย
ใช
เป็นแดงแบบเป็นแดงหาง
ใช่
แดง
ไหม้
ไม่
แดง
หางไหม้มีหางไหม้ด้วยเห็นไหมคะ
ทางไม้ คือทำให้นึกถึงแบบนก
แดงไฟไหม้เลย
มีกระไรสี
ฟีนิกซ์อะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบว่าฉันออกแล้ว
เออ
เออ
อ่ะหลังเวทีให้กำลังส่งกำลังใจพี่
ได้กอดพี่ยังได้กอดพี่
ฟ้าพี่
เราได้พูดคุยอะไรกับพี่ฟ้าไหม
ยังคะ อืม
นี่ก็มีเรา
ก็
เพราะว่าเราก็ไปถ่ายรูปเล่นกัน
ใช่ค่ะ ไปถ่ายรูป
แล้วเราเจอเขาพอดีนะคะ
ก่อนแล้วบอกอะไรกับพี่เขา
ก็ให้กำลังใจค่ะ
ได้พูดคุย
เราในฐานะเพื่อนในฐานะครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมาค่ะ ตั้งแต่ประกวดไทยแลนด์แล้วก็ ให้กำลังใจว่าเออแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะ นี่มาเชียร์เพราะว่าแบบมาเป็นกำลังเสริมเป็นกองทัพเสริมเนาะว่าเออแบบว่าเรามันเจ๋งจริง
ใช่
ค่ะ
เออเราก็โชว์ให้เขาดูไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือระหว่างที่ออกมาม่าก็แบบว่าคือตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่ได้เจอแล้วเพราะว่ามีคนเขาขอถ่ายรูปกันเยอะอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งพี่ฟ้าก็เดินมาพอดีนี่ก็เลยแบบทักแล้วก็กอดพี่ฟ้าแล้วก็บอกว่าเว้ยพี่ฟ้าเก่งมากคือไม่มีแบบว่าพี่ฟ้าอย่างงู้นอย่างนี้คือมันไม่ต้องแนะนำอะไรพี่เขาแล้วอะเพราะพี่เขาแบบไปทุกอย่างก็
ค่ะ ใช่
ถึงพี่ฟ้าจะตัวเล็กนะคะ
คือแบบ
แต่ก็แบบเอาอยู่พลังเยอะ
ใช่เล็กเล็กพี่ขี้หนู
วันนี้มาเป็นแค่กองเชียร์อย่างเดียวอะไม่รู้จะแบบว่าเพิ่มอะไรให้เขาแล้ว
มากพลังลมมาก
ใช่
เขาแบบเขาเป็น
คือ
รู้ตัว
แล้ว
ไม่
เอง
อะ
ปกติเราจะนั่งแบบพี่ชมเนี่ยอย่างนี้ก็เดินขาตึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออใช
ใช่มัน่จะมีแบบเล็กๆเนี่ยมันน่าจะใส่เอกอีกนิดนึงแต่ของพี่บาคือไม่มีแล้ว
อืม
อ่
คือปล่อยวางแบบสบาย
เรา
า
ใจแล้ว
สบายใจ
เห็นชาลอตบอกว่าวันนี้พกแบบว่าอะไรนะ
มะม่วง
มะม่วงพริกเกลือมา
มะม่วง
ใช
ด้วยมันจะแบ่ง่กันกินได้กินกันหรือยังคะ
ค่ะ
ยังค่ะ
เอ๊ะเหมือนเขาบอกว่าไม่ให้เอาผลไม้ที่มีเมล็ดอะไรอย่างงี้ปะไม่แน่ใจวันนี้ฉันฟังจากใครวะ
อืม
เอา
พี่หนู
<laughs>
มา
ดี
ไม่ดี
อ๋อ อ๋อใช่แต่เราอะเอามาเราเอาแก้วขมิ้นมา
เอามา
เกี่ยวกับโอ้โ
อ๋อ
ตอนแรกหนูจะหามะม่วงเบาแล้วมันหายากมากเลยหนูไปตลาดหนูก็เลยแบบ
ห
ไม่ใช่หน้า
ว่าอันนี้เปรี้ยวไหมคะเปรี้ยวไหมคะเขาก็บอกว่าเออเปรี้ยวครับเปรี้ยวแน่นะคะขอแบบเปรี้ยวๆไม่มีมะม่วงเบาเหรอคะมันมีเปรี้ยวแค่นี้เหรอคะหนูก็เลยหยิบมา4 ลูก
เออ
ใช่กลัวเขาไม่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคงได้ปาร์ตี้มะม่วงกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค